ชีวิตในแต่ละวันของมิลลี่มีกิจกรรมหลายอย่างให้ต้องทำ เสร็จเรื่องหนึ่งก็ต้องเริ่มอีกเรื่อง ถึงกิจกรรมจะหนักแค่ไหน หุ่นก็ไม่พัง จะเลือกดื่มกาแฟทั้งทีมิลลี่เลือก Gel Plus Coffee Plus ง่าย ครบ จบในซองเดียว ที่มีส่วนประกอบไปด้วยส่วนผสมพรีเมียม 11 ชนิด ที่สำคัญ 0% ทั้งน้ำตาล ไขมันทรานส์ และครีมเทียม ทำให้มิลลี่พร้อมทุกกิจกรรม ทั้งเรียน เต้น เล่นคอนเสิร์ต สุขภาพดีด้วยกาแฟเพื่อสุขภาพ ดื่มกาแฟดีๆ ดูแลสุขภาพทุกวัน แล้วมา plus ชีวิตให้สุดกับ Gel Plus Coffee Plus ทางเลือกใหม่ของคนรักสุขภาพ ได้ทั้งสุขภาพและรูปร่างดี มิลลี่ love Gel Plus Coffee Plus